สวัสดีครับพบกับร้านเบิร์นจัดทรงนะครับ วันนี้พร้อมขาย1คันนะครับ Nouvo 5Y ตัวเก่าแท้นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษี63นะครับ สีแดงดำตรงเล่มนะครับ ทะเบียนกทมนะครับ เลขสวยนะครับ771นะครับ ป้ายเดิมนะครับ ชุดสีสวยนะครับ แดงสดนะครับ ตะกร้าหน้าแท้ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ สวยนะครับ อันนี้กล้องสดธรรมดานะครับ ชุดสีสวย ปั๊มบนฐานดำนะครับ ประกับ RM นะครับ ไมล์เดิมหน้าแดงแท้นะครับ เกจ์น้ำมันใช้งานได้นะครับ สวิตช์ไฟ โดมิโน ชิ้นดำสวยนะครับ สีเดิมนะครับ ชิ้นดำสีเดิมนะครับ ไม่ได้ทำสีนะครับ สีเดิม สวยนะครับ ชุดหน้าฟีโน่แท้นะครับ สายถักนะครับ ล้ออาร์กอนทรง A นะครับ ซี่เงาเงาเลยครับ ยาง IRC นะครับ แม็กซิ่งนะครับ หน้า200หลัง225นะครับ เนี่ยครับโช้คหลัง YS แท้นะครับ ท่อ MX แท้นะครับ ครอบท่อน้ำเงินล้วนนะครับ แข้งอาร์มดุมสีสวยนะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ น้ำมันเครื่องไม่ขาดนะครับรถ ครอบแข้งครบนะครับ 5Y ตัวเก่าแท้นะครับ ไม่ตอกไม่ตัดนะครับ สวยๆเลยนะครับ อยู่บล็อกเดิมๆนะครับ ไม่เจาะนะครับ โค้งสวยนะครับ 5Y แท้ ต่อตาได้ฟังนะครับ รถสตาร์ทง่ายนะครับ รถเครื่องลูกเดิมนะครับ เครื่องเดิมคาบูแดดนะครับ เครื่องในไฟนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ขาดนะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับ ข้อเหวี่ยงไม่ดังก้านไม่ดังนะครับ ไม่เคกนะครับ รถขับดีนะครับบิดติดมือนะครับท้ายไม่หอนนะครับ ฟิวส์เดิมนะครับ ใช้งานทางไกลได้นะครับ ท้ายไม่หอนนะครับ ไม่ดังนะครับ น้ำมันเครื่องไม่เยิ้ม ระบบไฟใช้งานได้ครบนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดนะครับ แต่ดังนะครับ รถบิดติดมือนะครับ ตามนี้ครับผม สวยๆเลย